สวัสดีครับ นี่คือ insight News ถูกทักนางเอกหน้าใหม่ กรีน อัษฎาพร พูดชัดไปเกาหลีทำศัลยกรรมอะไรมาหรือเปล่า ถูกแซวว่ากลายเป็นนักแสดงหน้าใหม่ไปแล้วสำหรับนางเอกสาว กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล ที่ก่อนหน้านี้บินไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลี แต่พอกลับมาก็ถูกทักว่า ไปทำอะไรมาหรือเปล่า เพราะดูสวยขึ้นผิดหูผิดตา ล่าสุดมีโอกาสเจอตัวจริง เจ้าตัวก็เผยถึงเรื่องนี้ว่า ถูกแซวว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ จริงๆก็หน้าเดิมนี้แหละค่ะ ไม่ได้หน้าใหม่ หลายคนบอกว่าสวยขึ้นก็น่าจะแต่งหน้า ไปเกาหลีก็ต้องทำสวย กรีนจะมีปัญหาเรื่องของเหนียง ก็เลยเอาเหนียงออกให้มันดูกระชับมานิดหนึ่ง อายุมากขึ้นก็ต้องดูแลตัวเอง ด้วยความที่เราไปที่นั่น เราก็เหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง คนที่นั่นอาจจะไม่รู้จักเราในนามนักแสดง แต่ว่าก็มีหลายๆที่ที่เขา support เราช่วยเหลือเรา ก็เลยได้ทำหน้าทำผิว หลายคนมองว่าจมูกเราพุ่ง ก็ของเดิมหมด อาจจะเป็นเพราะแต่งหน้าแล้วทำให้ดูพุ่ง คอนเซปต์ไม่โสดก็ต้องสวย โสดก็ต้องสวย เราอยู่ที่นั่นบางทีก็นอนไม่เป็นเวลา ร่างกายก็มีการปรับเปลี่ยนบ้าง อาจจะมีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อย อาจจะไม่ได้ผอมเหมือนสมัยก่อน แต่ก็ชอบตัวเองในรูปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ